นครปฐม แถลงข่าวการจัดงานเทศกาลอาหารผลไม้และของดีนครปฐม ครั้งที่ สามสิบหก หอการค้าจังหวัดนครปฐม ร่วมกับจังหวัดนครปฐม วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และทุกภาคส่วน เตรียมจัดงานเทศกาลอาหารผลไม้และของดีนครปฐม ครั้งที่ สามสิบหก ระหว่างวันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับโซนอาหารผลไม้และโต๊ะจีนราคาปกติ สามพันห้าร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ที่อุทยานการอาชีพชัยพัฒนา อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม นายสมเกียรติ พูลสุขเสริม รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วย นายวิชัย โกสมนึก ประธานหอการค้าจังหวัดนครปฐม และนางสาวปิยพัฒน์ วงศ์โดยหวัง ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานราชบุรี ร่วมแถลงข่าวเตรียมการจัดงานเทศกาลอาหารผลไม้และของดีนครปฐมครั้งที่ สามสิบหก ซึ่งกำหนดการจัดงาน วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เพื่อประชาสัมพันธ์ชื่อเสียงผลผลิตด้านการเกษตร และอาหารนานาชนิดให้แพร่หลาย อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการรักษาคุณภาพสินค้าและผลผลิตของจังหวัดนครปฐมให้ได้มาตรฐาน และยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว เผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดนครปฐมอีกด้วยค่ะ สำหรับกิจกรรมภายในงานได้จัดเป็นโซนต่างๆอย่างน่าสนใจ ได้แก่โซนอาหารจำหน่ายอาหารอร่อยขึ้นชื่อ อาหารถิ่น ยกร้านเด็ดในจังหวัดนครปฐมมาให้บริการในงาน โซนผลไม้จำหน่ายผลไม้จากชาวสวนผู้ผลิตโดยตรง โซนท่องเที่ยวและวัฒนธรรมพบกับกิจกรรม ดี ไอ วาย เพ้นหน้ากากโขน โซนสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนจำหน่ายสินค้าของดีระดับ ห้า ดาวสินค้าโอท็อปโซนข้าวหลามพบกับการเผาข้าวหลาม เก้าสีเก้ารส ยาว เก้า เมตร โซนยานยนต์จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษจากค่ายรถชั้นนำ โซนคลังจังหวัด หน่วยราชการ สถาบันการเงินที่มาให้บริการให้คำปรึกษารวมถึงจำหน่ายผักปลอดภัย สินค้าธงฟ้า เนื้อสุกร และสินค้าแปรรูปจากเนื้อสัตว์ในราคาพิเศษโซนอาหารโต๊ะจีนได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการโต๊ะจีนนครปฐมจัดเมนูเด็ดจากราคาปกติโต๊ะละ สามพันห้าร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จำหน่ายวันละ หนึ่งรอบ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา จำนวน ยี่สิบเอ็ด โต๊ะต่อวัน สอบถามรายละเอียดในงานและจองโต๊ะจีนได้ที่หอการค้าจังหวัดนครปฐม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ สอง ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ สอง ห้า สี่ สอง สาม หนึ่ง นิว ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน ปณิทัศน์มามีสุข นางสาวปณิดามามีสุข ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน